วันนี้เวลา 19:59 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอุชิสเวเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เป็นวันแรก มีผู้สำเร็จการศึกษาจาก 21 คณะ 4 วิทยาลัย 3 สถาบัน ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,620 คน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในส่วนภูมิภาค มีความก้าวหน้าจนเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำลำดับต้นๆของประเทศ และปี 2568 เป็นปีครบรอบ 60 ปีการสถาปนามหาวิทยาลัย มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองภายใต้แนวทาง 60 ปีมช.รวมพลังเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนวัตกรรม โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานนั้นย่อมมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้างเป็นปกติจำเป็นอย่างยิ่งที่บัณฑิตจะต้องทำใจให้มั่นคงมีความเพียรพยายามอันกล้าแข็งไม่ย่อท้อทั้งต้องมีความใฝ่รู้หมั่นศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมและติดตามความก้าวหน้าของวิทยาการต่างๆอยู่เสมอเพื่อให้มีความคิดอ่านที่กว้างไกลมีความคิดวินิจฉัยที่ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นอันจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้โดยราบรื่นและบรรลุถึงความสำเร็จ จึงขอให้บัณฑิตฝึกฝนตนเองอย่างเข้มแข็งให้มีคุณสมบัติดังที่กล่าวมานี้จะได้สามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติกิจการงานทั้งปวงให้บรรลุผลสำเร็จที่พึงประสงค์บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนแก่งานพร้อมทุกส่วนทั้งสามารถนำพาตนนำพาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเชิญสิ่งของพระราชทาน 87 ถุงจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการพระราชดำริปางตอง 1-4 ที่โครงการพระราชดำริปางตอง 2 หรือปางอุ๋งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนโอกาสนี้รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของโครงการพระราชดำริปางตอง 2 ปางอุ๋ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริขึ้นปี 2523 เพื่อส่งเสริมการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เมืองหนาวแก่หมู่บ้านเป้าหมายโดยรอบและใกล้เคียง ปัจจุบันมีตัวแบบความสำเร็จแสดงในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต มีกิจกรรมเช่นผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำจืดและปล่อยสู่แหล่งน้ำเพาะพันธุ์และปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติขยายผลไปสู่ชุมชนจัดหลักสูตรอบรมเกษตรกรส่งเสริมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนและความรู้เรื่องสหกรณ์เป็นต้น ช่วงบ่ายติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปางตองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหมอกจำแปะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนพบปะราษฎรและเยี่ยมชมพื้นที่เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริความว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่เป็นภูเขาพื้นที่ที่จะช่วยใช้ในการเพาะปลูกมีน้อยจึงทำให้ราษฎรส่วนใหญ่ขาดแคลนข้าวเห็นสมควรพัฒนาการเกษตรให้ดียิ่งขึ้นต่อมามีพระราชดำริเพิ่มเติมว่าณบริเวณพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่ามานานสภาพป่าไม้ไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นเองตามธรรมชาติได้ทันกับความต้องการด้านอุปโภคบริโภค กรมชลประทานจึงก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยปางตองปางอุ๋งเพื่อเก็บกักน้ำไว้สนับสนุนศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองและพื้นที่ในบริเวณศูนย์ทั้งในฤดูฝนฤดูแล้งและสนับสนุนโครงการไฟฟ้าพลังน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอดทั้งปี ต่อจากนั้นไปฐานปฏิบัติการปางโยนตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเชิญถุงพระราชทานมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ได้แก่ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่336และทหารหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถชกร17การนี้องคมนตรีกล่าวให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานป้องกันประเทศชาติต่อไป วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีปัจจุบันส่งผลให้ราษฎรตำบลไล่โว่จังหวัดกาญจนบุรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับอาทิ ด้านสาธารณสุขมีโรงเรียนอนามัยชุมชนบ้านสารวะให้บริการรักษาสุขภาพเบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่ประจำโรงเรียนอนามัย1คนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน7คนและมีการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนน้อยเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาสารวะ ด้านอาชีพส่งเสริมให้มีการปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า มีทหารชุดประสานงานช่วยจัดระบบการเก็บและจำหน่ายกาแฟภายใต้แบรนด์สารวะไลโว สร้างรายได้เฉลี่ยต่อปีครัวเรือนละกว่า 14,000 บาท ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มพัฒนาอาชีพผ้าทอกะเหรี่ยง มีกลุ่มผ้าทอบ้านสารวะและบ้านไล่โว ปัจจุบันมีสมาชิก 28 คน มีรายได้เฉลี่ย 1,363 บาทต่อเดือน ด้านการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาสารวะ และโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาไล่โว มีผลการเรียนดีขึ้น ได้รับรางวัลจากการแข่งขันต่างๆ ทั้งด้านศิลปะและหัตถกรรม ทั้งนี้ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา พระราชทานหนังสือนิทานต้นแบบต้นฉบับ ที่นักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องท้าสาขาไล่โวแต่งขึ้น เพื่อนำไปตีพิมพ์และพระราชทานให้แก่โรงเรียนในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ใช้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาเรียนแก่นักเรียน เป็นการส่งเสริมการอ่าน ต่อจากนั้นเยี่ยมชมห้องเรียนธรรมชาติและผลงานการปลูกป่า3อย่างบ้านสารวะ สถานที่นี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2565 โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรุ่นที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหินตั้ง ซึ่งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดขึ้น ตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารและการพัฒนาที่สอดคล้องสมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เป็นการเรียนรู้จากป่าธรรมชาติในรูปแบบฝึกฝน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นการสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เยาวชนเข้าใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่ออยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ด้านสาธารณูปโภค เดิมราษฎรในพื้นที่บ้านจักแก 221 ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ ในปีงบประมาณ 2568 ได้รับการสนับสนุนการติดตั้งโซลาร์โฮมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปติดตั้งให้แก่ราษฎรให้มีไฟฟ้าใช้ทุกครัวเรือน คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 ด้านสาธารณสุขมีสถานบริการสาธารณสุขชุมชนบ้านจักแกให้บริการแก่ราษฎรกลุ่มหย่อมบ้านจักแกและบ้านปางสนุกกว่า 300 ครัวเรือนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจโรคระบบกล้ามเนื้อและโรคระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนได้เข้าไปส่งเสริมปลูกเสาวรสหวานในพื้นที่ทำให้ราษฎรมีรายได้เฉลี่ย 30,000 บาทต่อปี ในการพัฒนาพื้นที่โครงการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์คำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพราะพื้นที่ดำเนินการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทยและเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในการพัฒนาประเทศและสังคมเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้ภาครัฐนำไปเป็นแบบในการปฏิบัติช่วยเหลือชุมชนแห่งอื่นๆในโอกาสต่อไป พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 4/2568 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากตามแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอ 1,496 ครัวเรือนจากการปลูกฝิ่นเปลี่ยนมาเป็นทำการเกษตรแบบยั่งยืน นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้แก่วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านเลอตอทาจือเช่นกระเป๋าพวงกุญแจที่คงอัตลักษณ์และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเสาวรสแก่สมาชิกกลุ่มแปรรูปเสาวรสบ้านเลอตอและโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนเลอตอป้องกันปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมหน่วยงานสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมกราคม 2568 เพื่อเพิ่มศักยภาพสู่ระดับสากลและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและคณะพืชเขตร้อนแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรยูนนานสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการผลิตกาแฟอาราบิก้าเชิงอุตสาหกรรมแบบครบวงจรณ มหาวิทยาลัยเกษตรยูนนานวิทยาเขตผูเอ๋อ มีเกษตรกรและเจ้าหน้าที่โครงการหลวง ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นับเป็นการสร้างเครือข่ายการพัฒนากาแฟ และความร่วมมือการวิจัยกับหน่วยงานภายในและต่างประเทศ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,000 ชุด มอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรเกิดเมื่อวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ประชาชนเดือดร้อนรวม 8 อำเภอ 25,285 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรกว่า 100 ไร่ การได้รับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งและปลื้มปิติในพระกรุณาเป็นล้นพ้น